ครับขอขอบคุณทาง Shoulder Section นะครับ ที่ให้เกียรติเชิญผมมาร่วมบรรยายในวันนี้ ก็พูดถึงประวัติศาสตร์มาแล้ว Innovation มาแล้วนะครับ ตอนนี้เรามามาดูราคากันสำหรับ Cost Effectiveness ใน Real World Perspective นะครับ ก่อนจะพาเข้าเนื้อหาต้องพาอาจารย์มารู้ข้อเท็จจริงข้อหนึ่งคือของถูกหลาย ๆ ครั้งมันก็ไม่ค่อยดี และไอ้ของที่ว่าดี ๆ เนี่ย ราคามันก็ก็จะไม่ค่อยถูกแบบไหนที่มันเหมาะสมนะครับ อันที่อาจารย์ที่เดินทางบ่อย ๆ อาจารย์จะคุ้นชินกับภาพแบบนี้ครับว่า standard ทั่วๆไปบินไปถึงมีข้าวให้กิน มีหนังให้ดูจ่ายเพิ่มอีกนิดนึงสบายขึ้นนะ แต่อีกนิดนึงโอ้โห นั่ง บี ซี สบายขึ้นเยอะเลย แบบไหนที่ว่าเหมาะสมแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ ในทางการรักษาทางการแพทย์ก็เช่นเดียวกัน มี conservative treatment เป็น A ผลการรักษาดีราคาย่อมเยาวนะครับ มีการผ่าตัดแบบ B เข้ามาก็ราคาสูงขึ้นหน่อย ผลการรักษาดีขึ้น ปรากฏวันนี้เรามี C ขึ้นมาราคาสูงโดด แต่ผลการรักษา promising เลย แบบไหนที่จะเรียกว่าดี อันดับแรกราคาเรารู้แล้ว แต่ effectiveness เนี่ยไอตัว sum up เนี่ยหนึ่ง sum up มันคืออะไร ส่วนใหญ่ในทางการแพทย์เรา sum up ส่วนใหญ่ที่ใช้ก็คือสิ่งที่เรียกว่า quality adjusted life year หรือย่อ QALY นะครับ ซึ่งหนึ่ง QALY เท่ากับคุณภาพชีวิตที่ perfect ดีในตลอดระยะเวลาหนึ่งปีศูนย์คือเสียชีวิต scenario A นี่ก็คือไม่ได้ทำอะไรเลย คุณภาพชีวิตจะ drop ลงอย่างรวดเร็วแล้วก็เสียชีวิตในระยะเวลาสั้นในขณะที่ B เนี่ยคุณภาพชีวิตจะยืดออกไปได้หน่อย แล้วก็เสียชีวิตมีอายุขัยที่นานขึ้นนะครับ ซึ่งในส่วนของปัญหาทางข้อไหล่ ตัวที่เราเอามาใช้คำนวณตัว QALY ก็คือตัว shoulder functional outcome พอเรากลับมาดูกราฟนี้นะครับ Cost effectiveness ratio ของการรักษาแต่ละแบบจริงมันก็คือ slope ของกราฟ cost เทียบกับ effectiveness นั่นเอง และเมื่อเรามีการรักษาแบบใหม่ของ C เมื่อเทียบกับการรักษาก่อนหน้านี้ที่ดีที่สุดก่อนนี้คือ B เนี่ย เราไม่ได้เอา slope มาเทียบกัน แต่เราจะต้องดู cost effectiveness ratio ของ สอง อันว่าผลเป็นยังไง เราต้องรู้ว่า cost effectiveness ที่จะเพิ่มขึ้นเนี่ยในหนึ่ง QALY จาก B ไป C เนี่ยใช้เท่าไหร่ ซึ่งตรงนี้เรียกว่า cost effectiveness incremental cost effectiveness ratio หรือ ไอ ซี อาร์ ไอ เอส อี อาร์ นะครับ ซึ่งจริงมันคือตัว slope ตัวนี้ ไอ เอส อี อาร์ เพราะงั้นเรามาดู real world data กันนะครับ เวลาเขาคิดก็คืออย่างอันเนี้ยมันจะเป็นตัวการรักษา symptomatic rotator cuff tear ก็คือเจ็บปุ๊บ ผ่าเลยเทียบระหว่าง reverse shoulder กับ arthroscopic repair เทียบ conservative treatment scope แล้วก็ reverse แล้วก็ตั้ง scenario ว่าถ้าไม่ผ่าเป็นไงผลเป็นยังไง ถ้าผ่า scope complication มีอะไรบ้าง reverse complication มีอะไรบ้างหรือสำเร็จผลจะเป็นยังไง แล้วก็ไป review data ออกมาเขาใช้ เอ เอส score เป็นตัวคำนวณ QALY นะครับ ตัวเลขได้ออกมาแบบนี้ครับ แล้วเขาพบว่าตัว QALY เนี่ยทั้งสองอันดีขึ้น แต่กลายเป็น reverse shoulder เนี่ยได้ QALY ที่น้อยกว่าตัว scope repair ดังนั้นเมื่อเอามาเทียบกันตัว reverse shoulder ก็จะถูก dominate โดย scope repair ไป ดังนั้นก็ไม่เอาคำนวณ ส่วน ไอ เอส อี อาร์ ของตัว scope repair เนี่ยอยู่ที่ หมื่นห้าพันห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อหนึ่ง QALY Scenario ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ massive reparable cuff tear คือคาดว่าน่าจะผ่าไม่ได้เทียบระหว่าง reverse hemi กายภาพ แล้วก็ arthroscopic debridement and bicep tenotomy นะครับพอเรามาดูกราฟจะพบว่าตัว hemi เนี่ยที่เป็นจุดสี่เหลี่ยมแดงๆที่หลุดกราฟไปเนี่ยจะถูก dominate ด้วย slope ICER ของเทียบระหว่าง พี ที กับการทำ reverse ดังนั้น hemi ไม่เอามาคำนวณ แล้วก็ พี ที เมื่อเทียบกับ scope debridement เนี่ยได้ ICER ที่ สี่พันเจ็ดร้อย ยู เอส อ่า ยู เอส ดอลลาร์ในขณะที่ reverse เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาอีก สองหมื่นห้าพัน ยู เอส ดอลลาร์ต่อหนึ่ง QALY ดังนั้น paper เขาก็สรุปว่าคุ้มค่าน่าจ่ายครับ เพราะว่า willing to pay threshold ของอเมริกาอยู่ที่ ห้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ต่อหนึ่ง QALY นะครับ แล้วก็มีmention นิดหน่อยเรื่องของความเหมาะสมในการใช้งานระหว่าง reverse กับตัวการรักษาดั้งเดิมอีก สอง แบบ Scenario ต่อไปเป็นเรื่องของ reverse shoulder ใน cuff tear arthropathy แล้วก็การใช้ total shoulder ในการรักษา primary โอ เอ ของ shoulder นะครับ แล้วก็ตั้ง scenario ขึ้นมา เขาพบว่าตัว ICER ของ total shoulder ในการรักษา primary โอ เอ เนี่ยอยู่ที่ สองหมื่น ปอนด์ต่อหนึ่ง QALY แล้วก็ reverse shoulder ในการรักษา cuff tear arthropathy เนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน ปอนด์ต่อหนึ่ง QALY และเมื่อไปเทียบกับตัว willing to pay threshold ของ ยู เค เขาอยู่ที่ สองหมื่นถึงสามหมื่น ปอนด์ แปลว่าเขาสรุปว่าครับ อันเนี้ยดีคุ้มค่าน่าจ่าย proper มากเลย reverse shoulder อาจจะแพงกว่าหน่อย เพราะว่า scenario ที่เขาใช้มามาใช้ในการคำนวณเนี่ย cuff tear arthropathy เนี่ยอายุค่อนข้างเยอะ life expectancy น้อย QALY ก็เลยได้น้อยกว่า ICER ก็เลยแพงกว่าสักหน่อยนะครับ แต่ถามว่าทั้งสองงานน่าจ่ายไหมน่าจ่ายครับคุ้มมากเลย ต่อไปเป็น fracture ครับผม เทียบใช้ scenario ของผู้ป่วยอายุ เจ็ดสิบห้า ปีมี compound fracture three to four part proximal fracture เนี่ยแล้วก็ตั้ง scenario ขึ้นมาในการรักษาแบบ reverse hemi fixation แล้วก็ conservative ได้ตัวเลขที่ออกมาครับ อันดับแรกคือ fixation เนี่ย QALY เนี่ยน้อยกว่า conservative treatment แปลว่าตรงนี้ไม่ต้องเอามาคุยกัน ราคาเท่าไหร่ก็แพ้ conservative treatment ถูก dominate ไป เหลือ สอง อัน เพราะว่า hemi เพิ่ม QALY ได้นิดหน่อย reverse เพิ่ม QALY ได้ค่อนข้างเยอะ สุดท้ายพอเอามาดูดูตัว ICER กัน เพราะว่า ICER ของ reverse ถูกกว่า ดังนั้นแล้วเขาเลยสรุปว่าตัวตัว hemi ก็จะถูก dominate ด้วย reverse แล้วก็ ICER ของ reverse ของ fracture ในผู้สูงอายุก็อยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อย Canadian dollar ต่อหนึ่ง QALY ซึ่งของแคนาดา willing to pay threshold อยู่ของคนในบ้านเขาอยู่ที่ ห้าหมื่น ดอลลาร์ต่อหนึ่ง QALY ดังนั้นเขาก็สรุปว่าในบ้านเขาน่าจ่าย พอมาถึงตรงเนี้ยคำถามมันก็จะอยู่ที่ว่า แล้วไอ้ความน่าจ่ายของแต่ละคนอ่ะมันไม่เท่ากัน แล้วบ้านเราประเทศแบบเราเนี่ยตัวเลขมาอยู่ที่ตรงไหนนะครับอันนี้ก็เป็นรีวิวตัว willing to pay threshold ในปี สองพันยี่สิบ นะครับ มีประเทศที่ผมได้กล่าวถึงไปละแคนาดา ยู เค ยู เอส นะครับก็ตัวเลขตามนั้น ถามว่าประเทศแบบบ้านเราจะไปใช้ตัวเลขแบบเขาบางทีมันก็ไม่ proper กับสถานะของประเทศ แต่ถามว่าจะเอาไปสำรวจถามคนไทยในสภาพปัจจุบันว่ายอมจ่ายเท่าไหร่เพื่อ quality of life บางทีตัวเลขก็จะต่ำไป ดับเบิลยู เอช โอ เขา recommend ว่า willing to pay threshold ของประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยแนะนำอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสาม เท่าของ จี ดี พี ต่อหัวประชากรนะครับ แล้วก็ใน study เนี่ยณปี สองพันยี่สิบ เขามีรีวิวด้วยว่ามันมีreport ของ willing to pay threshold ของประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองแสนสี่หมื่น บาทต่อหนึ่ง QALY ครับ ซึ่งคำนวณออกมาก็ประมาณ เจ็ดพันสองร้อย ยู เอส ดอลลาร์ แล้วก็อยู่ใน range หนึ่งถึงสาม เท่าตามที่ ดับเบิลยู เอช โอ recommend นอกจากนี้ยังมีreport ของสสส ในปี สองพันสิบสาม ครับ ตอนนั้นเขาพบด้วยว่าจริงๆ willing to pay threshold ของคนไทยอ่ะยังแบ่งออกเป็นสอง scenario ด้วยถ้าเป็น scenario ของการเพิ่มเพิ่มอายุขัย โดยไม่เพิ่มคุณภาพโดยไม่เพิ่มคุณภาพชีวิตเนี่ยคือนอนติดเตียงอยู่สภาพแบบนั้นนะแต่อายุมากขึ้นเนี่ย willing to pay threshold อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ถึง สามแสนสองหมื่น บาท ต่อหนึ่ง QALY แต่ถ้าเปลี่ยน scenario เป็นเพิ่มคุณภาพชีวิตที่ สอง ปี แต่ไม่ได้เพิ่มอายุขัย แต่ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น แล้วก็ไปสำรวจทั่วประเทศเลยว่าคนไทยยินดีจ่ายเท่าไหร่ ตัวเลขออกมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นทำให้ตัวเลขที่เวลา payer เราจะเอามาพิจารณาในการจ่ายเนี่ย ตัวเลขทางการส่วนใหญ่ที่เขาใช้ใน study ในการ defend ทั่วๆไปเนี่ยบ้านเราอยู่ที่ในในการเพิ่ม quality of life เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท เท่านั้น หรือประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อหนึ่ง QALY เท่านั้นครับ ดังนั้นโดยสรุป Cost Effectiveness ของ reverse เนี่ยใน real world perspective เนี่ยคำถามแรกต้องถามก่อนว่า real world เนี่ย world ไหน เพราะแต่ละ world เนี่ยคิดไม่เหมือนกันนะครับคำถามที่สำคัญสำหรับบ้านเราน่าจะอยู่ที่ว่าเราทำยังไงเพื่อทำเพื่อจูงใจทำให้ payer เนี่ยเขายินดีจ่ายอันเนี้ย offer เนี่ยให้กับทางคนไข้ของเรานะครับ อันดับแรกลดราคาสินค้า ลดราคาการรักษานั้นลงมาเพื่อให้ตัว ICER เนี่ยใกล้เคียงกับตัว willing to pay threshold ของประเทศนะครับสองทำให้คุณภาพชีวิตสภาพของคนไทยดีขึ้น มีความยอมจ่ายมากขึ้น เพื่อให้ quality of life ดีขึ้น เวลาไปสำรวจ willing to pay มันก็จะกระโดดขึ้นมา หรือสุดท้ายก็คือใช้ recommendation ของ ดับเบิลยู เอช โอ เข้าไปครอบว่าต้อง หนึ่งถึงสาม เท่าของ จี ดี พี per capita ดังนั้น ถ้าเราเพิ่มเศรษฐกิจให้มันดีขึ้น จี ดี พี ต่อหัวประชากรสูงขึ้น มันก็ทำให้ตัว willing to pay เอ่อ willing to pay threshold ทางของทางการเนี่ยถูกขยับขึ้นได้ครับผม ขอบคุณครับ